ก็ตั้งไปทั้งนั้นแหละครับ นะครับการยื้อเพื่อให้สวหมดอายุนี่ผมว่าเป็นวิธีการที่ผิดมากๆเลย มันยิ่งทำให้ดูว่าวันนี้สวมันใหญ่ครับฟ้า วันนี้พวกเราต้องโยนขี้ใส่สวเยอะ แล้วต้องลากไส้สวออกมา ผมรู้สึกว่าวันนี้นะหลายคนทำไมต้องไปแคร์คำพูดสวมาก เดินหน้าไล่กระทืบมันเลยดีกว่า ทำไมจะต้องไปให้ราคาสูงขนาดนั้น อย่าลืมว่าสวมันขี่รถถังมา ถ้าไม่มีสวมันตั้งรัฐบาลจบตั้งแต่วันแรกแล้ว ฉะนั้นที่มันตั้งไม่ได้ตอนทุกวันนี้ยืนยันครับว่าปัญหามาจากสว ผมว่าพวกคุณแม่งกำลังเล่นการเมืองกันเกินมาจนลืมหน้าที่ตัวเองนะ เออก่อนตั้งรัฐบาลเนี่ยก่อนเลือกตั้งดีกว่านะครับ พวกคุณพูดถึงแต่ปัญหาประชาชน นะครับนะแต่พอหลังจากหย่อนบัตรลงคะแนนให้คุณไปแล้วเนี่ย วันนี้พวกคุณพูดแต่ปัญหาตัวเอง ไอ้นักการเมืองชั่วชาติแบบนี้นะเอาไว้ไม่ได้แล้ว ในประเทศอื่นเนี่ยนักการเมืองแบบนี้มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะ แต่ประเทศเรามันก็วนเวียนวนเวียนนะ ผมเชื่อเลยว่าตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย ก็มีครม.หน้าเดิมเปลี่ยนแต่หัว ลำตัวไม่เคยเปลี่ยน นะ เออนะ ผมเลยวันนี้เหนื่อยกันเช้าเนี่ยไม่มีอารมณ์จะคุยเรื่องการเมืองเลย พวกพรรคเพื่อไทยได้ระบุว่าถ้ารอสิบเดือนประเทศจะรอไม่ได้ รอได้สิครับ กูรอมาเก้าปี นะครับมันจะมีอะไรแตกต่างครับ นะถ้าเกิดจะต้องเร่งรีบในการตั้งรัฐบาลจนกระทั่งยอมเอาน้ำดีไปผสมน้ำเน่าเนี่ยนะ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ เราควรจะรักษาน้ำดีของเราไว้นะครับ ถ้าคุณอยากได้น้ำมากขึ้นคุณก็ต้องหาน้ำดีมาเติม ถ้าหาไม่ได้ก็เก็บน้ำดีที่สะอาดไว้ดีครับ ทำไมจะต้องเอาน้ำเน่ามาเทใส่ลงไปครับ แทนที่จะเหลือน้ำดีจำนวนน้อยนิดก็กลายเป็นน้ำเน่าเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับนะ วันนี้ประชาชนทนได้ นะครับมันคงไม่มีอะไรเหี้ยเหี้ยไปกว่านี้แล้วประเทศนี้ นะเขาทนได้นะทนได้นะครับนะ ดังนั้นจะมีรัฐบาลหรือไม่มีรัฐบาลประชาชนก็ทนมาจนขนาดนี้แล้ว เออใช่ไหมดังนั้นอย่าอ้างกูเลยนะกูไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่พวกมึงกำลังจะทำกันเลย อืม กระแสที่บอกว่า ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จจะให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันเป็นฝ่ายค้าน อันนี้คือสิ่งที่ควรทำเลย ใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ ประชาชนอยากให้คุณจับมือให้แน่น นะครับ แต่การสะบัดมือออกจากกันนั่นคือความเลวระยำ นั่นคือคุณกำลังจะก้าวจากความดีไปสู่ความชั่วร้าย คุณกำลังจะเอาความชอบธรรมไปรับรองความระยำ นะ เนี่ยเช้าก็สัมภาษณ์ราวๆนี้แหละครับนะ ตื่นมาก็เจอ <laughs> เปิดข้อความหยิบมือถือก็เจอเลยเจ้าอ้อสัมภาษณ์ก่อนเลย นะครับนะ เออวันนี้นะครับนะ ก็เราก็รอดูผมรู้สึกว่าเรากำลังจะ มีพรรคที่รับใช้ ศักดินานายทุนขุนศึกเกิดขึ้นอีกหนึ่งพรรค นะครับเราเคยมีความเชื่อว่า พรรคสีฟ้า เป็นพรรคที่เชื่อมั่นในระบอบรัฐสภา นะครับวันนี้เราก็เสียพรรคนั้นให้ไปแล้ว ให้ไปรับใช้เผด็จการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เรากำลังจะเสียพรรคที่อ้าเคยอ้างตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยนะ นะครับ แล้วก็จะกำลังจะไปรวมอยู่กับเผด็จการ แล้วก็ไปรับใช้ศักดินานายทุนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ท้ายสุดนะครับการเมืองนะครับต้องดูกันนานๆนะ นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาคุณหลอกให้ประชาชนไปตายแทน คุณหลอกให้ประชาชนไปติดคุก สงสารพี่น้องเสื้อแดงนะ ที่พวกคุณ ออกไปสู้เพื่อเขา พอวันหนึ่งเขาก็ลืมคุณเสียสนิทเลยนะ เขาลืมถึงความบาดเจ็บล้มตายพิกลพิการและการสูญหายของพี่น้องเสื้อแดงนะ เห็นท่าแท้ของนักการเมืองไทยหรือยังพี่น้อง นะ ผมไม่แปลกใจทำไมคุณธนาธรถึงมาตั้งพรรคเอง ในอดีตผมจำได้เคยมีรูปภาพที่คุณธนาธร ผูกผ้าพันคอสีแดง แล้วร่วมกับเพื่อนออกไป ชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงใช่ไหมครับ ในอดีตก็คือแนวร่วม ที่ร่วมต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ นะครับโดย เขาพยายามที่จะ อยู่เคียงข้างกับพรรคเพื่อไทย นะวันนี้นะครับ คุณธนาธรมาตั้งพรรคเอง นะเพราะว่าอยากจะ ชูธงประชาธิปไตย วันหนึ่งคุณธนาธร ก็ถูกตัดสิทธิทางการเมือง ก็เหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยเคยถูกนั่นแหละ นะพลังประชาชน พรรคไทยรักไทย ก็เคยเจอแบบเดียวกับคุณธนาธรมาแล้ว แต่วันนี้นะครับ เพื่อไทยกำลังจะทิ้ง ทิ้งอุดมการณ์ เพียงเพื่อคุณพ่อได้กลับบ้าน เจ็บปวดมากเลยนะครับ นั้นพี่น้องต่อไปนี้นะจำไว้อย่าไว้ใจนักการเมือง เราดูกันช็อตต่อช็อตแล้วกันนะครับ อย่าไปตายเพื่อใครกันอีกนะครับ พี่น้อง นะ อย่าไปตายเพื่อใครอีกเลยนะครับ วันนี้เราต้องเป็นคนกำหนดให้นักการเมืองมาเดินตามเรา นะครับ นะครับการเลือกตั้งข้างหน้า ผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ในการเลือกตั้งสมัยหน้านะ พรรคอื่นๆก็จะเป็นตัวประกอบทั้งหมดอะไรครับ แต่ฝั่งก้าวไกลจะกลายเป็นฝั่งประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ครับ แต่เพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคที่รับใช้ศักดินา อันนี้คือคำที่ผมขอพูดไว้ก่อนแล้วครับ สมัยนี้ดีนะ พูดอะไรก็มีการบันทึกไว้บนโลกออนไลน์ วันหนึ่งก็หยิบขึ้นมาดูได้ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำนายมันจะเป็นความจริงหรือเปล่า เพื่อไทยจะเป็นพรรคที่รับใช้ ศักดินานายทุนและขุนศึก จำคำพูดผมไว้นะ แต่ก้าวไกลเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวแทนของประชาธิปไตย ส่วนในพรรคอื่นๆ ตัวประกอบ นะครับ ก็จะสูญหายนะครับ ก็เป็นได้แค่ไม้ประดับ เป็นพรรคอะไร ที่ไว้รอเติม ไอ้พวกนี้ไม่มีราคา คนพวกนี้ไม่เคยคิดจะสร้างพรรคให้โตขึ้น ต้องการเป็นพรรคเล็กๆ แล้วก็รอเสียบ เขาไม่เคยมีนโยบาย เขาไม่มีความกล้า นะครับ ก็ขอแค่มีสสจำนวนหนึ่ง เอาไว้รอต่อรองเก้าอี้ แต่คอยดูนะครับสมัยหน้านะครับ จะเป็นการตั้งรัฐบาลพรรคเดียวโดยพรรคก้าวไกล ไอ้พรรคอะไรเหล่านี้นะเผลอๆจะสูญพันธุ์หมด ไอ้ที่ตั้งพรรคไว้เพื่อจะมารอร่วมรัฐบาลนะก็อาจจะต้องฝันค้าง นะครับ อีกสี่ปีข้างหน้านี่ผมเชื่อว่า จะมีคนหนุ่มสาวอีกมากมายที่ เข้ามาร่วมเสริมให้กับก้าวไกล นะครับ แล้วก็แดงเสื้อแดงทั้งหลายแหล่วันนี้ผมเชื่อนะว่า จะมาอยู่กับส้ม อาจจะมีหลงเหลือไอ้พวกแดงควายแดงงมงาย <laughs> ที่ยังอยู่กับเพื่อไทยนะครับ คนพวกนี้ก็คือ ทักษิณคือพระเจ้าสำหรับเขา นะแต่คนที่แดงอุดมการณ์เนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์ มาอยู่กับส้ม นะครับ เสื้อแดงจะไม่มีแล้ว จะไม่ทรงพลังเหมือนเก่าแล้วครับ นะ นะ วันนี้เสื้อแดงทั้งหมดก็จะเปลี่ยนมาเป็นส้ม โดยสมบูรณ์ นะครับ ก็เป็นการ ถอดหน้ากากเพื่อไทย ท้ายสุดเราก็เห็นเนื้อแท้ท้ายสุดนะครับ ก็คือพรรคเพื่อนายทุน นะนะ เออนะไม่ได้ก่อนจะลืมนะ เมื่อเช้าก็ผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับที่ ได้โทรมา ปลุกแต่เช้า <laughs> นะครับ ก็ให้พูดถึงเรื่อง เล่าจื้อใหม่นะครับผมบอกฟังแล้ว มัน ขัดขัดหูนะครับ นะครับแล้วฟังแล้วมันยัง ไม่ค่อยได้นะครับจำได้ไหมที่ผมเคยพูดถึงเรื่องเล่าจื้อ นะครับพูดถึง หลักปรัชญาของเล่าจื้อของจื้ออะไรพวกนี้นะ นะ มันมีเรื่องหนึ่งนะที่ผมพูดตกไปนะครับ ก็คือ เส้นทางสวรรค์ นะครับกับเส้นทางมนุษย์